สวัสดีครับ วันนี้มาชมรถ Mitsubishi MIRAGE กับชุดติดตั้งเครื่องเสียงใหม่ จอ Android แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สเปคท็อปล่าสุดณปัจจุบันนะครับ กับ ซี พี ยู แปด core กับระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สามารถเลือกชมภาพในลักษณะ สอง ดี และ สาม ดี ได้ และที่สำคัญเป็นการบันทึกภาพเหตุการณ์ทั้ง สี่ ด้านของตัวรถด้วยนะครับ มาชมภายในกันนะครับ กับระบบการขับขี่ การบันทึกภาพเหตุการณ์ลงแฟลชไดรฟ์นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ในเวลาเดียวกันทั้ง สี่ ด้านมุมกล้อง รายละเอียดของจอนะครับ รุ่นใหม่ และระบบเสียงต่างๆนะครับ แผงควบคุมเร่งลดเสียงจะอยู่ขอบล่างของจอ ด้วยการปัดขอบจอขึ้นมานะครับ ในระบบวงจรเสียงมีระบบ Equalizer Electronic Crossover มีชุด control line sub นะครับ และตัวเลือกตัดความถี่ พร้อมกับวงจร ดี เอส พี มาชมภาพการใช้งานจริงนะครับ ในขณะขับขี่เราสามารถเปิดชมภาพไปด้วยนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นภาพมุมกล้อง อย่างเช่นด้านซ้ายนะครับ เราจะเห็นแนวถนนขอบฟุตบาท ภาพเหตุการณ์จริงบนท้องถนนนะครับ ไม่ว่าจะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ก็จะเป็นลักษณะมุมภาพ สาม ดี และระบบกล้องรอบคัน ให้ได้ชมภาพสดจริง ด้วยจอภาพรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นระบบ สอง เค ภาพสีสวยคมชัด กับเรา Autotech CarDesign ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ